AM 1143 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ซึ่งช่วงเช้าเนี่ย 9 นาฬิกาถึงประมาณ 21 นาฬิกาเนี่ยจะถ่ายทอดสัญญาณเสียงจาก FM 100.5 อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อีกคลื่นหนึ่งเนี่ยจะเป็น AM 1494 กิโลเฮิรตซ์นะครับ ช่วงเช้าตั้งแต่ประมาณ 8 ตี 5นะครับ ถึง 3 ทุ่มเนี่ยจะถ่ายทอด FM 96.5 อยู่นะครับ
96.5 ด้วย
ครับผม แต่ ประมาณช่วงปีหน้านะครับ ทาง 1494 เนี่ยจะเปลี่ยนเป็น FM 95 ลูกทุ่งมหานครนะครับ ก็ใน ส่วนหลัง 3 ทุ่มเนี่ย หลังจากลิงก์จาก FM 100.5 ก็จะเป็นรายการเพลงซะส่วนใหญ่นะครับ ก็จะมีดีเจหลาย ๆ ท่านที่เป็นนักจัดรายการอยู่แล้ว ผมก็เป็นน้องใหม่เข้าไปก็คือ ของผมเนี่ยจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยจะอยู่ช่วงเที่ยงคืนถึงตี 3นะครับ เป็นรายการเพื่อนคนนอนดึก แต่ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์เนี่ยจะอยู่3 ทุ่มถึงเที่ยงคืนนะครับ ก็จะเป็นบทเพลงสตริงนะครับแล้วก็เพลงเก่าๆเนี่ยแต่ว่าถ้าวันอาทิตย์เนี่ยนะครับจะเป็นบทเพลงเกี่ยวกับบทเพลงสุนทราภรณ์นะครับ เป็นบทเพลงพิเศษแต่ว่าถ้าช่วงเช้าเนี่ย6 โมงถึง7 โมงเช้าเสาร์อาทิตย์อย่างนี้นะครับ ก็จะเป็นรายการสุขภาพช่วง6 โมงเช้าถึง7 โมงเช้ากับรายการกินดีก็อยู่ดีนะครับ แล้วก็จะเน้นเป็นรายการเพลงแล้วก็เกี่ยวกับรายการท่องเที่ยวซะส่วนใหญ่นะครับ รูปแบบการจัดรายการก็คงจะคล้ายๆกัน ถ้าเป็นคลื่น 1494เนี่ยจะเน้นเพลงบทเพลง ที่มีคุณค่าหน่อย บทเพลงสุนทราภรณ์ลูกกรุงนะครับอะไรแบบนี้ ส่วน 1143เนี่ยปกติเนี่ยเป็นคลื่นเพลงเพื่อชีวิตเดิมนะครับ แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นคลื่นเพลงสตริงบ้าง แล้วก็มีเพื่อชีวิตรวมถึงเพลงหลาย ๆ แนวนะครับ ให้ตอบรับกับผู้ฟังหลาย ๆ หลาย ๆ กลุ่มผู้ฟังด้วยนะครับผม พี่อ้อมกินข้าวเสร็จยัง ก็ปกติก็จะคุ้นเคยกับพี่ๆหลายๆคนเพราะว่าก็จะมาร่วมกิจกรรม